สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพามาชมสวนจ้าว่าในสวนของสาวพิกุลมีอะไรบ้างเนาะค่ะ เพราะว่าใกล้จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วเนาะค่ะ สิ่งที่เฮาปลูกมาเพราะว่าอีกบ่นานก็สิเข้าหน้าหนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพริกก็บ่ทันได้สุกอยู่เนาะค่ะ ปีนี้นี่หน้าร้อนบ่ค่อยดีปานใดเนาะจ้ามาเบิ่งกันค่ะว่าสาวพิกุลมีอะไรมั่ง อันนี้คือบักพริกเด้อจ้าเขาเจ้าเอิ้นว่าดกโคราชว่าซั่นพี่น้อง มันก็คือสมชื่อแหละเนาะค่ะเมืองดกดกดกคักดกแน่ ดกอีหลีอีหลอพี่น้องจ๋ามึง ส่วนทางนี้เหรอคะ ทางนี้ก็จักพริกอีหยังก็บ่รู้พี่น้อง มีแต่เม็ดใหญ่ๆพุ่นน่ะ ขาวจุนพูนจินพินจัก พริกอีหยังเนาะจ้ะแต่ว่ารู้ว่าแต่ลูกใหญ่เนาะค่ะ ลงมาข้างล่างนี่ก็มีจ้ะพี่น้องจ้ะ หน่วยใหญ่ใหญ่ตำหน่วยเดียวพอเลยเนาะจ้ะ อันนี้ก็คอนโดพริกพี่น้อง <laughs> กำลังออกดอกกำลังออกลูกเนาะจ้ะนี่มีแต่บักพริก ปลูกเพิ่นไว้ในผ้าเต็นท์จังซี่เนาะค่ะ อันนี้สาวพิกุลก็สร้างเองเนาะค่ะ อันสร้างโค้งขึ้นแล้วก็เอาถุงพลาสติกสีขาวๆใสๆมาใส่นะจ๊ะ บักพริกก็บางอันก็กำลังออกดอกจ้ะพี่น้องจ้าเมืองค่ะ คอนโดพริก ใบนี่งามงามขอให้ติดลูกหน่อยเด้อ มึงค่ะ สะออนใบเพิ่นเนาะค่ะเขียวงามงามส่วนอันนี้กับพริกอีหยังกับบ่รู้จ้ะพี่น้องจ้าต้นน้อยๆหนึ่งเด้อจ้ะมึง แต่ว่าออกลูกเยอะอยู่นะคะ นี่มึง กำลังออกเยอะแยะเลย อันนี้แม่ที่นาให้มาเนาะค่ะสาวพิกุลก็ปลูกใส่กระถางเดียวเลยเนาะจ้ะ มาเมืองพริกอันนี้จ้ะพี่น้องจ้าพริกอีหยังกับบ่รู้นี่ <laughs> ซื้อมาหมวดถั่วมาปลูกแต่ว่าดกดกพี่น้องเอาต้นเพิ่นคือหวยต้นเพิ่นคือหวยจังซี่ อึบอึบคือหวยจ้าคือหวยเป็นแนวใดเนาะนักลูกปะจ้ะ ดกดกพี่น้องพุ่นนะมึง ส่วนในนี้เนาะค่ะอึบเดี๋ยวเปิดผ้าม่านกั้งให้มึง ว่าคืออะไร อึบอึบอึบ เดี๋ยวสิไปเอาน้ำมาหดเพิ่น ผักปังจ้ะพี่น้องจ้ามึงผักปังเนาะค่ะ แล้วก็พริกเอ้าโอ้เพิ่นเป็นเหี่ยวๆจังซี่ ส่วนทางนี้พี่น้องมึง ฟักทองค่ะมึงยอดเพิ่นพี่น้อง ยอดงามค่ะงามแน่งามอีหลีหลัวเนาะจ้ะ ส่วนทางนู้นก็เป็นบัวหิมะเนาะค่ะพุ่นนะต้นสูงต้นเบลอเบล่าแล้วหวังว่าจะติดลูกให้กินเนาะจ้ะโอ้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 เมืองทุ่งดอกไม้แสนงามของสาวพิกุลเนาะค่ะพี่น้องค่ะงามอีหลีได้จ้ะแห้งแต่แดดส่องเพิ่นเพิ่นแห้งแต่งามค่ะงามแน่ ส่วนทางนู้นก็เป็นดอกทานตะวันเนาะค่ะสูงคักสูงแน่ว่าอันนี้สูงยังบ่เท่าใดเนาะค่ะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนู่นทางนู่นแห้งแต่สูงคักพี่น้องจ้าพุ่นนะ <laughs> สูงคักสูงแน่สูงอีหลีอีหลอเนาะค่ะ ที่เห็นดอกอันสีส้มๆนั่นคือรันนบีนเนาะค่ะ มาทางนี้พี่น้องจ๋ามาทางนี้ อันนี้คือบักเขือค่ะพี่น้องคะ กำลังงามขึ้นกำลังติดดอกเนาะค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดลูกไหมเฮาก็มาลุ้นต่อไปเด้อจ้ะ ส่วนทางนี้เป็นบักสตรอเบอรี่ดอกสีชมพูพี่น้องสาวพิกุลซื้อมาจากคาบูลเลยจ้ะ ส่วนทางนี้ก็เป็นบักเขือเทศพี่น้องจ๋า อันนี้บักเขือเทศพันธุ์สีสมเมืองพี่น้อง สุกแล้วนะคะสองลูก อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์สีแดงค่ะพี่น้องไม่ตะลูกงามๆพะนะเห็นบ่ ดกอยู่เลยจ้ะนี่นี่เมือง อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์สีแดงสาวพิกุลวาเนาะค่ะ อันนั้นกับผักกาดหินเนาะจ้ะทางปุ่นกับผักชีลาว สาระแหน่มึง <laughs> จักแม่นปลูกอีหยังหกอึ่งตึงอยู่ อันนี้ก็เป็นบักเขือเทศพี่น้องเนี่ย บักเขือเทศมีพันธุ์เชอรี่กับพันธุ์ พัมเนาะค่ะ plum tomato เขาเจ้าว่า ปลูกแบบนี้เลยค่ะ ปลูกแบบเออัดเออัดไปเลย เพราะว่าเรามีพื้นที่น้อยแต่เรามีของปลูกเยอะ ก็ปลูกไปแบบนี้เลยพี่น้อง อันนั้นก็คือ บักบวบฝรั่งเด้อจ้ะนะ อันนั้นฟักทองมึง งามใบงามงาม ที่เห็นเป็นพุ่มเป็นพุ่มนั่นก็คือมันฝรั่งนะคะ พี่น้องคะ เอามาติดตามชมทางนี้ค่ะ นี่ก็เป็นอันนั้น มะเขือเทศพี่น้องจ้ามึง มะเขือเทศปลูกใส่กระถางเนาะจ้ะ มึงอันนี้ก็งามงามมะเขือเทศพันธุ์นี้พี่น้องมึง ตุมุติมีโอ้ยสุดยอด อันนี้ก็บักพริกพี่น้องจ้ามึง แดงแล้วเด้อจ้าอันนี้มึง ดกและงามมากแดงแล้วแดงแล้วมึงมีสองพันธุ์เนาะค่ะ อันนี้กับพันธุ์สันกุดตุดอันนี้กับพันธุ์ยาวขาดลาดพี่น้องจ้ามึง โอ้ยงาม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  มาทางนี้ก็เป็นอันนั้นจ้ะ บักเขือเทศพันธุ์เชอรี่นะคะนี่ กำลังออกดกอยู่จ้ะนี่สิได้กินหลายอยู่ดอก อันนี้กับพันธุ์เชอรี่นะจ๊ะ น้อยเพิ่นคือเชอรี่ดีได้พี่น้องเมืองจ้ะนี่ เหมือนเชอรี่เลยนะคะ อันนี้ก็กำลังติดลูกจ้ะพี่น้อง พันธุ์เชอรี่พันธุ์เชอรี่ อันนี้ก็มันฝรั่ง อันนี้ก็ถั่วสาวพิกุลหัวแต่เก็บไปเนาะค่ะนี่ อันนี้ก็ไว้เก็บมืออื่นเนาะจ้ะช่วงนี้ถั่วก็จะออกแบบว่า เน้นๆเลยนะคะนี่ อันนี้ก็เป็นปลาบักถั่วพี่น้องจาน ที่นอนสาวพิกุลลืมเก็บมื้อนี้ฝนตกโอ้ย เอาเดี๋ยวไปดูดอกไม้กันนะคะ อันนี้ก็คือ เขาเอิ่นต้นอีหยังนออัน ดอกท่านตะวันพี่น้องมึง ต้นน้อยๆนึงแต่ว่าเป็นพุ่มสวยงามเนาะค่ะ มาดูจ้ะ คือออกดอกเยอะมากเนาะค่ะต้นน้อยๆซ้ำหัวเข้านี่แหละพี่น้อง แล้วก็ต้นอีหยังกับบุรุสาวพิกุลก็เป็นบาเอามาปลูกหลาย หลายอย่างหลายแนวจ้ะพี่น้องจ้ามึง ในสวนนี่ขึ้นแน่นอัดตัดจ้ะพี่น้อง ปลูกฮอดมะเขือเทศมึง ปลูกร่วมๆมั่วๆไปจ้ะ อันนี้ก็ดอกอีหยังกับบุรุ เอาเม็ดมาหว่านเพิ่นก็เกิดเนาะค่ะนี่ แล้วเฮาบ่ต้องแบบว่าไปปลูกดูเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะมีหัวเนาะจ้ะ เพิ่นจะกลับมาทุกปีนะคะ ดอกสีชมพู ดอกอะไรไม่รู้ ซื้ออย่างเดียว ปลูกอย่างเดียวนะจ๊ะ นี่ก็มีแต่มัน มีแต่บักเขือถอกเขือเทศอะจ้ะนี่ บักเขือเทศเนาะค่ะนี่ บักเขือเทศงามๆเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะ สวนของสาวพิกุลเองนะคะ เอามาฝากส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋า จั่งใดคลิปนี้สาวพิกุลขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ